ค่ะพ่อเฮงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
เอาพ่ออย่าไปนั่งพุ่นก็ได้
เข้าที่กัน
นั่งใดก็ได้ เอาเลยตามสบายค่ะพี่น้องค่ะ เอาพ่อเฮงเพิ่นก็เป็นไม่เมื่อยมาเทื่อนึงแล้วพี่น้องเพิ่น
มาจากทงหน้าเขาก็
พาคุณแม่มื้อวานนี่ก็พาคุณแม่ไปหาหมอเนาะพ่อ
ไปหาหมอไปโรงพยาบาลหมู่บ้าน
ค่ะ
ไอ้เอาตกไม้อย่าไปหาเอาแต่ตัวเก่าซะก่อนตัวไม้จังเฮ็ดมื้อแลงเจ้าจังเฮ็ด
นี่เออ เออ เออเพิ่นสิใช้ของเขาบ่ของเขา
โอ้ยมางามแท้ต่างมื้อแน่นี่แม่นี่แม่
เนาะ เอาเดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันนะคะ
นะ 83 73อยู่นำกันเนาะก็น่าสิซื้อเด้
เออ
โอ้ยพี่น้องบอกว่าไปตามพ่อเฮงหน่อยเมื่อนี้ก็มาตามแล้วพ่อเฮงเฮ็ดเลยยังบ่ทันได้เฮ็ดพ่อ
ที่จังหวัดกันเนาะ
ไป อนามัยสองมื้อเนาะไปจัดการไปจัดงานอยู่พุ่น
ได้บ่หลาย ตัวละ10 บาท
ไปอนามัย
อนามัยว่ามื้อก่อน
คุณพ่อเป็นอสมได้เนาะค่ะ
เออนั่นล่ะเป็นต้องไปจัด
ฮะ
ประธานเขาเอิ้นไปจัดสถานที่ต้อนรับอันเลี้ยงหมอเขาสิย้ายไปทางพุ่นทางกุฏินั่นได้พุ่น
อ๋อเพิ่นสิย้าย
เออแล้วก็จัดเลี้ยงกันผูกแขนคอต่อแขนกันนะ
อ๋อผูกคอต่อแขนเนาะ
เออ
คุณพ่อเป็นอสมก็เลยยากหลายอย่างก็ต้องไปงานอสมพร้อม
อย่างไงอย่าง ไปงานตะวัน ปล่อยเขาออกสมอพร้อม
เลยบ่ทันได้เฮ็ด
ว่าท่านได้เฮ็ด
เมื่อวานได้ยินข่าวว่าพายายเน่าไปหาหมออีก
ว่าก็ไปหาพาน้องเนี่ยเราไปโรงพยาบาล <laughs> เกิด
<laughs> ถึงเลขอยู่บ่ค่ะคุณพ่อ
ก็ บ่ถือหลุยก็ยังว่าซื้อตั้งแต่ 0373เออเล่นตอน
โอ้เน้นตัวนั้น
จ่าซื้อหา
นั้น
ทุนบ่หลายเนาะพ่อเนาะ
73 นะ ถ้าเราหา
เล่นประมาณ83ตัวอยู่กลาง
<laughs>
73นี่จ่าได้หลายหมื่นอยู่เด้
ไอ้ยังก็แม่
ถ้าเราหา73นี่จ่าได้หลายเด้
เนาะแม่นแม่นหนูก็ซื้ออยู่
573
มันว่า
อันของปู่
เจ็ด
ไปหาเอาไว้ไว้เฝ้าๆบ่แม่นมันว่า
จานนั่น ค่ะ
นี่ของเก่าเฮา
มันวนโพด
อัน
พ่อใหญ่เมา
ไอ้ของใหม่บ่ทันเฮ็
เอา
เรา
ด
ว่าเรื่องเมาเราบ่เขียนเด็กผิดเด็กถูกอยู่เพราะว่า
<laughs> พี่น้องคุณพ่อบอกว่าบ่ทันได้เฮ็ดเด้อพี่น้องอย่าเฝ้าอันอย่าเฝ้าน้อยใจเด้อ
เออบ่ทันเฮ็ด เออบ่ทันเฮ็ด
ไปเฮ็ดอยู่
เพิ่น
ข้าอยู่นั่นอยู่
แล้วสิเฮ็ดอยู่ดอก
พ่อเพิ่นว่าทันได้ว่าง
เฮ็ดอยู่
ค่ะ
เออเฮ็ดอยู่ดอกเฮ็ดให้เบิ่งอยู่ดอก
เจ ค่ะ เจ๊ตังกะ
คอยบอกว่าอย่าไปซื้อหมองอยู่
เจ๊ตังกะซื้ออยู่แต่ว่ามันหักมันได้ครึ่งเจ๊ตังก็เลยถอย
ได้เครื่อง สวยได้เครื่องเดียว
นี่พอตัวละ10 บาทก็ได้
เอาอยู่แต่ว่าบ่เอาตัวนั้น <laughs> บ่
บ่ได้เอาตัวบันทึกนี่แหละเนาะพ่อเนาะ
คือบ่เป็นตัวแม่ล่ะจึงว่าตัวละ10 บาทก็บ่
นี่ไหม ซื้อตั้งแต่ 03 กับ73นี่ไหม
รู้แล้วว่า
เอาพี่น้องค่ะ
ถ้าเป็นคนขายเลขแล้วว่าอยู่นี่มันมีหาหกตัวนึงก็100 กว่าบาทจุงแล้วว่า
ค่ะพี่น้องคะอันนี้เป็นตัวเลขของคุณพ่อเฮงนะคะย้อนให้เบิ่งซื่อๆดอกของงวดที่ผ่านมาเนาะพ่อเนาะ
บ่ทันเฮ็ด บ่ทันได้เฮ็ดอยู่ฮอดของใหม่บ่
นะคะ ว่าสิเอาจากตัวสองตัวอีพ่อว่าบ่เฮ็ดบ่ได้เด้อพี่น้องบ่มีสมาธิเดี๋ยวต้องไปมีสมาธิซะก่อนนะคะ
รุ่นละรุ่นละ
นะคะ
มันเป็น
งวดที่ผ่านมานี่ ที่แรกพ่อเน้นอันศูนย์อะไรนะ04 03
04 03
ค่ะ
หลัก4ก็ไม่47 43
ค่ะ ค่ะ
7 45
โอ้
นี่ละหลัก 8
ค่ะ ค่ะ
เออ หลักแปดก็มา8 4 8 3 8 5นี่
ค่ะ ค่ะ 83เข้าตรงๆเลยเนาะ
เลขว่าหลายตัวเด้
นี่ตัวเด่นมันสามตัวเห็นบ่นี่
โอ้ ตัวเด่นมันมีสามตัว
เพราะเลข
มีเจ็ดมีแปด
ให้อีเขียวถือสองเลขตัว
มีศูนย์
อืมค่ะ
แต่ว่ามันมาเข้าหลักแปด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 ตัวเด่นนี่บ่
ค่ะ อ๋อแปดตัวเด่น
ให้อีเขียวมาแต่เริ่มเดือดเลขถือสองเลขมา
แปดตัวเด่นตัวกลางนี่
จ้า
แต่ให้ไปหน้า
มันเลยมาเข้า83มันหลักแปดมัน
จ้า โอ
เฮ็ดไม่นะ
้
นี่หลักแปดวะ
ค่ะ
ตัวเด่นมันนี่มีเจ็ดมีแปด
โอ้ตัวเด่นมันอยู่กลางเลยบ่พ่อ
อยู่กลางนี่
ก็บ่ได้ไปหน้าบ้าน
เดี๋ยวมาจับออกจาก 7 0กับอันแปด
อ๋อ ฮะ
แล้วมาจับออกจากเจ็ดกับศูนย์
อืม
แปดบ่ได้จับมันมาเลยออกแปด้
โอ จ้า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 มองกลางบ่ได้เอาซ้
นี่ ธรรมดา
เราสิ
มานี่มัน
ำนะคะ
เฮ็ดอยู่ดอกเราว่าเราสิเฮ็ดไว้
เท่ากับคำว่าไทยกันนี้ตักแปดนี่เลย
แหละ มาตัก
ค่ะ
มาแล้วเดี๋ยวเราเฮ็ดอยู่
มันก็มี8 4 8 3 8 5เท่านั้น8 5มันชนกันไม่บอกทุกนี่
ไอ้บอกว่ามันบ่ได้
ของพ่อน่ะมันมีอยู่เก้าคู่แค่นั้น
ที่ละแค่นั้น
เนาะค่ะพี่น้องมีเก้าคู่
มีเก่าคู่
แต่ว่าที่แน่ๆอันมันก็มีสามหลักเลขเด่นมีเจ็ดมีแปดมีศูนย์
ที่ เออ
แต่ว่าเลขเข่าแต่ว่าพ่อเฮงจับให้ก็คือเด่นศูนย์กับเจ็ดแต่
ตัวละ 10 บาทก็บ่เบิดหลาย
เออ
ว่าแปดผัดมาเด่นได้บัดนี้พี่น้องนะคะ
เออ
คันผู้ใดเบิ่ง ในเลขสูตรก็คือเบิ่งให้เต็มหน้ากระดาษ
ไม่ให้เป็นไร
แล้วก็พิจารณาคันไผมีดวงมีโชคก็คือต้องถูกแน่นอนนะเนาะพ่อเนาะ
ไม่มากรักไรเขา
นี่แหละตัวเด่นมันนี่
กี่งวดแล้วนี่ จักงวดแล้วก็พ่อ
งวดว่างวดชุดเต็มเต็มก็แค่ชุดเต็มก็มีนี่แต่งวดสอง
อ๋อสูตรเต็มงวดสองสูตรบ่เต็มมันร่วมกันบ่แม่นสี่หางวดแล้วบ่
เออเสียงวดได้
เนาะ
เออ
แต่ว่ามันเข้ามาสู่งวดเด้เนาะ
เข้าอยู่
นะคะคันเต็มนี่คือเข้าคู่งวดนะพ่อเนาะ
เข้า เต็มมือเข้างวดเห็นบ้าน
อ๋อค่ะ
นี่เห็นป่ะ นี่ชุดเต็มใช่ป่ะ
ค่ะ
นี่94
เอาพี่น้องเดี๋ยวจังใดกะให้ท่านผู้ชม
มือรุ่นพละเมื่อมือเอื้อนกับมือเอื้อนยังมาเอา
รอซะก่อน
รอสักก่อนรอสักก่อน
ค่ะ แมนอยู่เจตังกะมาทายให้พี่น้องเบิ่งซะก่อน
นี่บอก เอาอยู่หน้าเฮา
รอสักก่อนเดี๋ยวเราการทำงาน
เพราะว่าพ่อเพิ่นยังบ่สะดวกเนาะพ่อเนาะ
นั่ง นั่งซ้ำนวนคักๆก่อน
เฮ็ดอยู่หน้า
ให้เพิ่นเฮ็ดอารมณ์ดีๆนั่งเฮ็ดคิดเลขอยู่ใต้ต้นจานแล้วซะก่อน
เออค่า มันค่าแทนมาสร้างก่อนจังว่ามัน
เขาได้กับเงินมาไก่ขัดเนาะ
ค่ะ อีหยังก็แม่
เจ้าเงินว่ามันไก่คิดขัดคน573นะแต่ว่าอ้ายมันบ่เป็น
ของพ่อมันมีทั้ง73 83เด้ของเรา
ว่าว่าลูกกจันไปสู่ค่ะ
อันต้นจานแค่แต้มเดียวเด้อ
แค่ตอนเดียวหา73เนาะ
เนาะพ่อ
เออ
หา73เนาะ
มันพอ
จากก็เฮ็ด
หนู
มัน
บอกเฝ้า
ก็เสี่ยงอยู่ 73
ก็มาเข้านำกันก็เรียกสูตรพวกนี้มันบ่
จ้ะ
อืม
แม่น
บัดนี้เลยมา
573 หลายๆหมื่นนี่เนาะ
เน้น04 03
จ่ายซื้อร้อยนึงว่าซื้อร้อย
ค่ะ
73
ค่ะ
83นี่ปลาถิ่มได้ <laughs> ว่ามันสิบ่มานี่แต่ว่าตัวเด่นมันมีอยู่แล้วแปดเนาะ
ค่ะ ขวัญใจคนจนกับเขาบ่แม่เนา
โอ้ย583ข้างดังดู
โอ
อันพ่อ้ใจข้างเขาเข้าเนี่ย
ใช้หนังสือเจ้ามาส้มเนี่ย
ไม่ใช่ละพออยู่ทั้งเงี้ยมี
บ่
ล็อกเอาไว้น้ำเจ้าเด้อ
บ่
ทั้งเงี้ย
เออ เอาคัซันก็สิเอาเท่านี้ซะก่อนพี่น้องเอ้ยให้
เอาเท่านี้แล้วกัน
ซื้อมาใหม่ให้เจ้าลงมาใส่กัน
พ่อแม่ พ่อแห้งกับแม่เน่าเพิ่นเศร้าเมื่อยซะก่อนเดี๋ยว
อ่า
เงี้ย
มื้อหน้าซะก่อนมื้อใดดีพ่อ
อ่า
ไปใจไหลก็ขอคุณไปแย่ง
เอา วันที่เท่าไหร่มื้อ
มื้อนี้วันที่18
วันที่8 19วันที่20
18วันนี้
เก้าหมื่น
19เอาวันที่20เนาะ
มันประมาณวันที่20นะคะเนาะ
วันที่20เออ
ถ้าหนูไปหน้าบ่ทันหนูสิมาพี่เด้อ
เออมาเปิดหน้ามาท่านเห็นมาพี่เลย
จ้ะ
มือว่าตัง
ฮะ
มือ
มาฮื้อพอดีเนาะ
เออมือ
วันที่20
ค่ะค่ะค่ะเอาจังซั่นล่ะพ่อเฮงกะซั่นก็คือ
เออเออ
งวดสิมานี่ คุณพ่อก็เฮ็ดให้คือเก่าเนาะพ่อเนาะ
ให้คือเรา
วันที่20
เดี๋ยววันที่20คงสิได้ลงตัวเลขเนาะค่ะเนาะ
เอาวันที่ เออวันที่20
ค่ะ ให้พี่น้องทาเด้อพี่น้องใจเย็นๆได้แน่นอน
เอาวันที่ 20 แน่นอน
เอาพ่อเฮงขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณครับผม
พี่น้องค่ะผู้ใดเข้ามา
อีเขียวก็มาแต่เดือคุณก็ตังถือสองเลข
ฝาก กดไลค์กดแชร์บ่
เพิ่นถือให้เพชรให้เราถือสองเลขมาแต่เต่าเต่าคุณ
โอ้ ค่ะ
อ้าอีพ่อเลขตัวเก่าสองเลขสองเลขมาแต่เดือแต่เก่าบ่แม่มาแต่เต่าเต่า
ค่ะ จ้า โอ้ สูตรดีเนาะพอเพิ่นเฮ็ดดีนะคะท่านผู้ชมเอา
เพิ่นถือเพิ่นดีใจ
สำหรับคลิปนี้เท่านี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ สุขๆมันมาสุขสุขคน
เอาวันที่ 20
รอวันที่20นะคะ คุณพ่อเฮงเดี๋ยวเพิ่นสิเอ็ดให้นะคะ
ไปว่าท่านกับป้าพี่ก็ได้นะตอนแรกตอนแรกหรือตอนแรก
ค่ะ ตอนแรกหนูมาพี่ดิบ่ มาพี่ดีกว่าเนาะมันจะบ่เคิกบ่มันจะ
เออ
แม่นแม่นเอาซะแล้วยามมื้อแลงสิมาพี่เดี๋ยวพ่อไปพ่อไปหากินข้าวซะ
ที่ไหนอาบน้ำก็ได้ตั้งที่กิน
ค่ะ ค่ะ <laughs>
หาใกล้ๆช่วงมัน
เอาตามนั้นละพ่อ ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ได้มาตาม ตัวเลขนะคะ สูตรคิดคำนวณนะคะ เป็นสูตรตำอิฐของคุณพ่อเฮงนะคะ มาหอดแล้วพี่น้องนะคะกับพอดีคุณพ่อเพิ่นมาแต่ธุระเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เมื่อยเนาะก็เลยบ่ได้เฮ็ดสูตรเพิ่นว่า ไปธุระหลายอย่างนะคะ เทิงหน้าที่อสมนะคะเทิงพายายไปหาหมอนะคะ แล้วก็บ่มีสมาธิเฮ็ดนะคะ ว่าสิเฮ็ดให้พี่น้องกะจังหวะบ่ดีนะคะ คุณพ่อก็เลยบอกว่า เจ๊ตังเดี๋ยวรอวันที่20นะคะให้มาใหม่นะคะ แอดก็จะไปเอาตัวเลข ในวันที่20จังใดพี่น้องที่เขามาติดตามรับชมก็อย่าฟ้าวเว้าอย่าฟ้าวว่าให้อย่าฟ้าวน้อยใจเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แอดกะไปหาเพิ่น3เที่ยวแล้วนะคะบังเอิญคือ บ่ได้เจอกันจักเทื่อนะคะขาดเคลื่อนตลอดแอดไปแล้วเห็นคุณพ่อคุณแม่เพิ่น เมื่อยเพิ่นนอนนะคะเพิ่นมาแต่หาหมอแอดก็เลยบ่ได้ถามมื้อนี้แอดก็ไปอีกก็คือเป็นมื้อที่2ก็คือบ่ได้ตัวเลขนะคะ ก็คือสิไปอีกรอบนึงก็คือเป็นรอบที่3นะคะ พี่น้อง น่าจะเป็นวันที่20นะคะแอดจะไปอีกรอบนึงเนาะ จังใดก็ขอกำลังแรงใจจากแฟนคลับแฟนช่องเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ซอยกดไลค์กดแชร์ให้แน่นะคะใครยังบ่ทันได้กดติดตามฝากกดติดตามให้แน่นะคะจังใดก็ ตัวเลขของคุณพ่อคุณพ่อว่าวันที่20เจ๊ตังได้แน่นอนนะคะท่านผู้ชม รอคอยค่ะพี่น้องรอก่อนนะคะ ให้อดทนรอสักก่อนนะคะ เดี๋ยวได้ตัวเลขมาพี่น้องกะฟ้าวไปจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลใบท่านอยู่ดอกค่ะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณคุณพ่อเฮงนะคะ ที่
ค่ะพ่อเฮงสวัสดีค่ะ
เพิ่นยังสิมีน้ำใจเฮ็ดให้เฮาเนาะพี่น้องเนาะ
เอาพ่ออย่าไปนั่งพุ่นก็ได้
ก็ขอให้โชคให้หมานเด้อคันผู้ใดเข้ามาติดตามรับชมในช่องของแอดเจตังต่อไปแอดเจตังสิพยายามหาแต่ตัวเลขที่เด็ดๆดีๆดังๆ
นั่งใดก็ได้เอาเลยตามสบาย ค่ะพี่น้องค่ะ เอา พ่อเฮงเพิ่นก็เป็นเมื่อยๆมาเทื่อนึงแล้วพี่น้องเพิ่น
แล้วก็ ตัวเลขมีที่มา
พาคุณแม่มื้อวานนี่ก็พาคุณแม่ไปหาหมอเนาะพ่อ
สุดท้ายแล้วก็คือเป็นวันที่ 20 นะคะ เดี๋ยวแอดจะมาตามอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้
ค่ะ